เดี๋ยวผมอ่านอีกครั้งหนึ่งฮะ จริงๆผมคำเนี้ยผมไอ้ประโยคเนี้ยผมก็เพิ่งมาเห็นทีหลังนะ คือผมรู้จักธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมาจาก อะไรอะไรแอมแอมอะ <laughs> แต่ตอนนั้นเนี่ย ที่ผม สนใจ ผมไม่ได้ตอนนั้นผมยังไม่เห็นประโยคนี้หรอกแต่ผมผมเห็นด้วยเห็นด้วยตัวเองว่า เออเพื่อน จริงผมรู้จักเอ่อธุรกิจขายตรงเครือข่ายเนี่ยมาตั้งแต่สมัย ที่คุณแอมเข้ามาใหม่ๆถ้าย้อนกลับไปนี่ขอระลึกก่อน พุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบกว่าๆเนี่ยมั้งครับ ที่มีธุรกิจขายตรงจากอเมริกาเข้ามาเมืองไทย แล้วเพื่อนก็มาแนะนำ มานั่งคุยที่บ้านเนี่ยจำได้ คือจริงๆเพื่อนเขามาแนะนำน้องชาย <laughs> แต่น้องชาย ไม่ได้สนใจฮะ แล้วก็บังเอิญน้องชายก็เอาไอ้ วารสารของของบริษัทที่ว่าเนี่ยที่เพิ่งเข้ามาในเมืองไทยใหม่ๆเมื่อประมาณ โอ้ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า สามสิบหก สามสิบกว่าปีแล้วใช่ไหมเผลอแป๊บเดียวแสดงว่าเรา เราผ่านวัยกลางคนแล้วถึงโลกหมุนเร็ว <laughs> ก็คือ ต้องขออนุญาตเพื่อนๆผมไม่ได้ทักทายเพื่อนๆเลย คุยเพลินก็ ขออนุญาตทักโดยรวมแล้วกันครับสำหรับเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปผมกำลังเล่าให้ฟังเกี่ยวกับ ตอนนี้ก็มาถึงเรื่องเกี่ยวกับเอ่อ พยายามจะอธิบายนิยามคำว่าธุรกิจขายตรงเครือข่ายว่ามันมันคืออะไร แล้วทำไมมัน ยิ่งพอพูดไปก็ เล่าได้ยาวเพราะว่ามันมีทั้งภาพลบภาพ คือ คือผมผมกล้าพูดว่ามันมันเป็นภาพลบเพราะว่า เพราะว่าหนึ่ง คนทั่วไปไม่เข้าใจเพราะว่า พอเห็นมัน เหมือนกับว่าคนทั่วไปเข้าใจแบบเข้าใจแบบ สีเทาอ่ะเทาๆกับดำๆก็เลยมองเป็นธุรกิจนี้เป็นภาพลบไปเลย ส่วน คน อีกกลุ่มหนึ่งก็อาจจะเข้าใจแบบอาจจะเข้าใจไม่ลึกซึ้ง ก็เลยไม่เข้าใจธรรมชาติของมัน ก็เหมือนตัวผมเป็นต้น <laughs> ที่ ช่วงหนึ่งมันก็จะเข้าใจแต่ไม่เข้าใจ แล้วก็ ก็มีอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มนี้ผมว่าที่ที่เป็นต้นตอของปัญหาที่ทำให้เกิดภาพลบอะไรเนี่ยคือว่า เป็นคนที่เข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับเอ่อ อะไรโน้ตฮาวของธุรกิจขายตรงเครือข่ายแต่แต่เอา เอาจุด จุดเด่นจุดแข็งของมันเนี่ย มาใช้ในทางที่ผิด มันก็เลยผิด ผิด ผิดนั่นนี่คือผิดกฎหมายเลยเพราะว่ามันก็มีกฎหมายขายตรงบังคับอยู่ถูกไหมฮะ ทีนี้ พอความเข้าใจของคนมันเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยโอเคจัดจิตใจคนยากใช้อย่างถึงเพราะนั้น อะไรก็ตามที่แบบ พอมัน สามารถบิดเป็นสีเทาได้เนี่ยคราวนี้มันก็คืออีกา ตัวเดียวเอ้ยไม่ใช่ <laughs> เขาเรียกเลยนะปลาเน่าปลาเน่าตัวเดียวก็คือเน่าทั้งคอกเลยถูกไหมฮะ ว่าเป็นนั่น กลับมาเรื่องที่ผมอยากพูดมากกว่า <laughs> ก็คือผมกำลังจะบอกว่า พอผมได้รู้จักมันเนี่ย พูดถึงอะไรนะน้องชายรู้จักจากน้องชายแหละเพราะน้องเพื่อนมาแนะนำน้องชายตอนที่ธุรกิจนี้เข้ามาเมืองไทยใหม่ๆเมื่อประมาณกว่าสามสิบปีที่แล้ว น้องชายไม่สนใจ แต่เอาวารสารของบริษัทมาวางไว้ที่โต๊ะทานข้าวผมก็หยิบมาดูมันคืออะไรอ๋อ อะไรนะ เอ แวม เอ แวม แล้วก็พอเปิดอ่านไปเรื่อยๆแล้วก็ไปเจอประโยค ไปเจอคำคำหนึ่งหรือประโยคอะไรสักอย่างเนี่ยบอกว่า คือไม่ใช่เจอหรอกคือไปไปอ่านแผนเขาเลยอ่ะ พออ่านแผนเสร็จผมก็เห็น มองเห็นอะไรว่า คือของของบริษัทนี้มันเขาเรียกมันเป็น มันคือ เอ็ม แอล เอ็ม อะฮะใช้คำว่า เอ็ม แอล เอ็ม Multi Level Marketing เป็นระบบการตลาดขายตรงแบบหลายชั้น คือตอนนั้นผมก็พยายามศึกษากันว่าขายตรงชั้นเดียว Single Level กับขายตรงหลายชั้น Multi Level เนี่ยมัน เหมือนหรือต่างกันยังไง ความเข้าใจผมนั้น นาทีนั้นก็คือว่าขายตรง Single ก็เช่นของสมัยนั้น ก็ต้องพูดถึงอะไรนะ ดูสิติดอยู่ตรงปากนึกไม่ออกที่อยู่ตรงหัวมุมรามคำแหงนะฮะ เออมิสทีนแล้วกันเออมิสทีนก็เป็นขายตรงแบบเขาเรียก single level ก็คือว่ายอดขายมาจากการการขาย การขายของเซลล์อ่ะแล้วก็สร้างทีม แต่สร้างทีมก็คือเป็นเป็น motivate เป็น คือเป็นแบบ ชั้นเดียวอ่ะไม่ได้หลายชั้น แต่ถ้าเป็น multi level เนี่ย จริงๆแล้ว เอ็ม แอล เอ็ม หรือธุรกิจเครือข่ายมันก็คืออันเดียวกัน ก็คือเป็น ขายตรงแต่หลายชั้นก็คือแบ่งเป็นชั้นๆใช่ว่า เอ่อสมมติว่าถ้าเราขายคนเดียวเริ่มจากขายคนเดียวก็เป็นซิงเกิลแต่พอเราสร้างทีมเนี่ยพอเรามี downline ใช่ไหม เราก็จะ มีแผนปันผลตอบแทนจาก downline ของเราเป็นชั้นๆแล้วแต่แผน ถ้าเป็นแบบเอ่อแผนแบบอะไรนะ อันนี้ผมพูดตามเข้าใจผมเขาเรียก stair step ฮะ มันก็จะ เปอร์เซ็นต์ก็จะแบ่งเป็นชั้นๆคล้ายๆคล้ายๆเหมือน ภาษีก้าวหน้าอะไรเงี้ยประมาณนั้น แต่ถ้าเป็นอีกแผนจริงๆแผนมีหลายแบบอันนี้ผมอธิบายเท่าที่จำได้ แผนหนึ่งก็คือ เป็นลักษณะ uni level หรือเปล่าหรือ ก็คือกี่เปอร์เซ็นต์เป็นชั้นๆเช่นว่า ชั้นที่หนึ่ง ติดตัวกี่คนก็ได้ ก็ มีเปอร์เซ็นต์จากการที่เรา บอกต่อแล้วก็ คนที่เราแนะนำมาเขาอาจจะซื้อกินเองหรือจะ เป็นนักขายเนี่ย เปอร์เซ็นต์ผลตอบแทนก็จะมาเป็นชั้นๆ เปอร์เซ็นต์แต่ละชั้นก็แล้วแต่ เท่า แตกต่างกันไปตามตามที่แต่ละแผนแต่ละบริษัทจะกำหนดแต่ว่าโดยโครงสร้างมันคือโครงสร้างเหมือนกัน นี่คือคร่าวๆนะคร่าวๆ ทีนี้ เอ่อ วิธีที่ผมดูง่ายๆว่า ธุรกิจเครือข่ายเนี่ย บริษัทเนี้ยถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมาย คือคือถ้าถ้าบิดนิดเดียวผิดกฎหมายก็คือเป็นแชร์ลูกโซ่เลย ถูกไหมฮะ อันนี้นี่ถามบอกตัวเองนะ <laughs> คือถ้าเพื่อนที่เข้าใจก็จะเข้าใจในสิ่งที่ผมพูดคือว่า ถ้าเราบิดมันนิดเดียวเนี่ย มันก็กลายเป็นแชร์ลูกโซ่ หรือมันนี่เกม จริงๆมันนี่เกมเนี่ยมันก็มีทั้งหมดไม่เนี่ยถ้ามันนี่เกมที่ถูกกฎหมายก็มี แต่มันนี่เกมในที่นี้คือมันนี่เกมแบบแชร์ลูกโซ่คือว่า อะไรกินหัวคิวอ่ะพูดง่าย แต่ธุรกิจเครือข่ายหรือ ขายตรงหลายชั้นที่ที่ถูกกฎหมายเนี่ย รายได้จะต้องมาจาก เอ่อคิดง่ายๆ คือมันไม่ได้กินหัวคิวรายได้มาจาก เอ่อ ยอดขายของสินค้า ก็คือ จริงๆแล้วโลกการตลาดคือเป็นการเคลื่อนสินค้าจากจากแหล่งผลิตสู่ end user หรือเป็นผู้บริโภครายสุดท้ายเพราะนั้น รายได้ที่จะเกิดจากธุรกิจจากแผนการตลาดแบบ เอ็ม แอล เอ็ม เนี่ยตามเข้าใจผมนะ มันก็ต้อง ปันเขาเรียกนะถ้าแปลเป็นไทยเขาเรียกแผนปันผลตอบแทนมาจาก การที่ คนในองค์กรเครือข่ายทั้งหมดเนี่ยซื้อกินซื้อใช้แล้วก็จะปันผลเป็นเปอร์เซ็นต์ เป็นแล้วแต่จะเรียกค่าตำแหน่งค่าแนะนำค่าอะไรที่ ที่ที่แผนแผนแผนธุรกิจมันกำหนดขึ้นมาเนี่ย มันไม่ได้มาจากการหักหัวคิวจากคนเก่าไปจ่ายเอาคนเก่ามาจ่ายคนใหม่ไม่ใช่อย่างนั้น ถ้าคนเก่าไปจ่ายคนใหม่นั่นคือแชร์ลูกโซ่หรือ ธุรกิจผิดกฎหมาย มันนี่เกมนั่นเอง แต่ธุรกิจ ขายตรงที่ถูกกฎหมายเนี่ยก็คือว่ารายได้ทั้งหมดมันจะต้องไปตามแผนเลยนี้ รายได้มันจะมาได้ก็ต่อเมื่อ สินค้ามันเคลื่อนจากแหล่งผลิตไปถึง end user นี่คือที่ผมมองว่าเออธุรกิจถึงถูกกฎหมาย แต่ แต่มันก็ ถ้าคนไม่ศึกษาจริงๆมันมันก็อาจจะมองไม่ออกด้วยซ้ำนะเพราะว่ายิ่งยิ่งล่าสุดที่มีปัญหาเนี่ย ล่าสุดที่มีปัญหาเมื่อปีที่แล้วเนี่ย ที่ดังๆอ่ะดิดิอะไรเนี่ย อันนั้นคือ เขา เอามาทำเครือข่ายแต่ว่าผิดตั้งแต่อันนี้ผมคิดเองนะเพราะว่าตอนที่ฟังข่าวผิดตั้งแต่จดจดรูปแบบรูปแบบของแผนการตลาดเลย แล้วก็เอามาทำเป็นเครือข่ายเลย แล้วก็เครือข่ายนี่ก็คือจริงๆดูเหมือนถูกนะ แต่แค่เราบอกว่า มันไม่โตธรรมชาติเนี่ยผมว่ามันก็ผิดละ เพราะว่าพอมันไม่โตธรรมชาติเนี่ยมันต้องใช้เงินไปลงเยอะแต่ในครั้งแรกๆสมมติผมสมัครเป็นสมาชิกปุ๊บเนี่ย ถ้าตามธรรมชาติของธุรกิจเครือข่ายนี่คือต้องเป็นเครือข่ายผู้บริโภค ก็คือมันก็ต้องซื้อกินซื้อใช้ตามธรรมชาติแล้วก็ แผนปันผลมันก็จะทำงานของมัน ตามระบบ แต่ไอ้แผนที่ถูกต้องเนี่ยแล้วถ้าเกิดมันมีการกำหนดให้ให้ต้องลงทุนเยอะๆในช่วงครั้งแรกหรืออะไรใหม่ๆเนี่ย อันนี้มันเริ่มผิดธรรมชาติแล้วคือพูดง่ายคือความเข้าใจผมคือยอด ยอดมันได้มาจาก โตจาก motivate นะฮะ ไม่ใช่ยอดที่มาจากเอ่อ โตจากธรรมชาติ เพราะนั้น ในมุมมองผมบางธุรกิจ โอเคทุกอย่างถูกหมดเลย แต่พฤติกรรมผิด มันก็เลยผิด คือพูดง่ายคือทางการก็สามารถเอาผิดได้เพราะว่า โอเคเหมือนแบบว่าอะไรนะโดยโดยนิตินัยถูกแต่พฤตินัยผิด อันนี้ผมว่า น่ากลัวเลยเพราะว่า คนทั่วไปจะมองไม่ออก แต่ไอ้ที่แบบเอ่อ ผิดตั้งแต่นิตินัยแล้ว นั้นพฤตินัยยิ่งไปกันใหญ่เลยคำว่านิตินัยหมายว่า ก็คือแผนแผนทุกอย่างเนี่ยถูกต้องตามกฎหมายแต่ พฤติกรรมของ เอ่อ เจ้าของบริษัทหรือว่าแม่ทีมหรืออะไรเงี้ยมาทำให้มันผิด คือ ยิ่งผมว่ายิ่งถ้าโปรดิเวตแบบ ต้องไปเอาเงินมาลงทุนเยอะๆตาสีตาสาต้องไปขายที่ขายนามันเงี้ยอันนั้นผิดละ ถึงแม้ว่าแผนจะถูกอันนี้ความเข้าใจผมนะ แต่ถ้า นิตินัยผิดก็อย่างที่ที่เป็นเรื่องกันเมื่อปีที่แล้วที่ดังสุดนะ นั่นคือ มันมีอะไรนะพรบคือพรบก็มีพรบขายตรงกับพรบการตลาดแบบตรงอีก อันนั้นคือเขาผิดตั้งแต่นิตินัยคือเอาพรด นี่ ผมอ่านตามข่าวนะเอาพรบแบบ ตลาดแบบตรง จดแบบตลาดแบบตรงแต่ว่า พฤติกรรมเนี่ยทำเหมือน ขายตรงหลายชั้นอะไรเงี้ย ที่ความเข้าใจผมจากการ ติดตามข่าว โอเค ก็จบไป <laughs> ยังไม่จบแต่ว่าเพียงแต่ว่า ผมพยายามจะชี้ให้เห็นว่าเออ ผมรู้จักธุรกิจเนี้ย จาก เอ่อ ที่เล่าให้ฟังก็คือบริษัทที่เข้ามาเมื่อสามสิบปีหลังจริงเขาเขาก็เป็น เรียกว่าพูดง่ายคือทุกวันนี้บริษัทนี้ก็อันดับหนึ่งนะฮะก็ถือว่าเป็น business school ของการตลาดเครือข่ายหลายชั้น เพราะว่าเป็นแม่แบบ ที่มาจากต้นกำเนิดที่อเมริกาใช่ไหม ส่วนของเมืองไทยนี่ก็มีมีมีหลายบริษัทที่ โอเคน่าเชื่อถือได้ เอ่ยชื่อก็รู้จักนะฮะ ทีนี้ผมก็รู้จักจาก ไอ้บริษัท ที่เป็นต้นกำเนิดจากอเมริกานะว่า พอผมไปเห็นแผนผมมีความรู้สึกว่า ตอนนั้นผมยังไม่เห็นประโยคนี้นะแต่ว่า พอมองเห็นนะว่า เออสมมติว่าผมขายคนเดียว จะเอายอดขายสักพันบาท หรือว่าสินค้าราคาสิบราคา ราคาร้อยบาท ก็ต้องขายสิบชิ้นถึงได้พันบาท อันนี้ไม่ถึงกำไรนะฮะพูดพูดถึงกำไรอยู่หรือว่ากำไรเอ่อ ขวดละสิบบาท จะเอากำไรสักพันบาทก็ต้องขายร้อยขวดใช่ไหมฮะ อันนี้คือ ถ้าเป็นซิงเกิลคือเราต้องขายเอง แต่ถ้าเป็นแบบเอ่อ เอ็ม แอล เอ็ม หรือเครือข่ายหลายชั้นเนี่ย แทนที่เราจะ ขายคนเดียวร้อยขวด เราก็ขายขวดหนึ่งแล้วก็ชวนเพื่อนๆมาขายอีกคนละขวดคนละขวดให้ครบร้อยขวด เราก็จะมีกำไรพันบาทเหมือนกันประมาณเนี้ย ผมก็เลยมา พอมาเห็นประโยคนี้ก็เลยถึงบางอ้อว่าอ๋อ มันก็คืออันนี้นี่เองที่พอ จอห์นพอลแกตตี้ท่านพูดว่ามหาเศรษฐีพันล้านเนี่ยพูดว่า ผมยินดีรับผลตอบแทน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากการทำงานของคนร้อยคน มากกว่าที่ได้รับผลตอบแทน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากการที่ผมทำคนเดียว มันก็คือ ความสวยงามของธุรกิจเครือข่าย พอเข้าใจไหมครับ <laughs> ก็คือพูดง่ายคือ พูดภาษาชาวบ้านคือว่า โอ้มันก็อธิบายยากนะจะพูดภาษาชาวบ้าน แต่ถ้าผมไปไปเจอคำนี้ผมจะ เข้าใจด้วยตัวเองเลยว่าคำว่า รายได้แบบ passive กับรายได้แบบ active คำว่า active ก็คือรายได้ที่เราต้องเอา เอา ตัวเอง แรงและ พูดง่ายคือ ต้องออกแรงตัวเองอ่ะถึงจะมีรายได้นั่นคือ active แต่ถ้า passive เนี่ยก็คือ เราสร้างระบบมันขึ้นมา แล้วเราก็จะมีรายได้จากระบบที่เราสร้างขึ้นมา เพราะฉะนั้น ความสวยงามของธุรกิจเครือข่ายมันก็อยู่ตรงนี้นี่เองที่ว่า มันสามารถทำเป็นระบบ ระบบ เอ่อ รายได้ที่ต่อเนื่องได้ ผมพยายามจะแปลเป็นไทยนะคำว่า passive income เป็นรายได้ รายได้ประจำที่ต่อเนื่องได้จากระบบที่เราสร้างขึ้นมา แต่การที่ เราจะสร้างระบบเนี่ย ถ้าเป็นธุรกิจทั่วไปเนี่ย คนธรรมดาสร้างไม่ได้ไง เพราะว่า มันต้องใช้เงินทุน ต้องใช้ ประสบการณ์ ต้องใช้อะไรเยอะแยะ ต้องมีเงินทุน อย่างที่ธุรกิจใหญ่ๆทำกันก็คือมีเงินทุนมหาศาล แต่ความสวยงามของธุรกิจ เครือข่าย หรือธุรกิจขายตรงหลายชั้นเนี่ยคือว่า คนธรรมดาคนธรรมดาอย่างผมอย่าง เราเราท่านๆเนี่ยสามารถสร้างระบบ จากแผนการตลาดที่บริษัทสร้างขึ้นมาได้ ทีนี้มันก็อยู่ที่ว่าไอ้ระบบที่ว่าเนี่ย มันจะเป็นจริงได้หรือไม่ได้มันอยู่ที่ ก็อยู่ที่อยู่ที่ระบบแล้วครับว่า ทีนี้ ผมคงหมดเวลาแล้ววันนี้ <laughs> ไว้ ไว้คราวหน้ามาพูดต่อฮะแต่ว่าเดี๋ยวผมสรุปสั้นๆก่อนจบคือว่า จะดีกว่าไหมถ้าเกิดผมบอกเพื่อนๆว่า ผม มีระบบ ที่คน ธรรมดา อย่างเราๆท่านๆเนี่ย สามารถ เอ่อสร้างระบบตัวนี้ขึ้นมาได้โดยที่ เราไม่ต้องลงทุนเยอะ แต่ว่ามันเป็นระบบที่จะทำให้เกิด เอ่อรายได้แบบ ต่อเนื่องมา จากเครือข่ายผู้บริโภค ที่เริ่มต้นจากตัวเรา สร้างมันขึ้นมา ซึ่งระบบนี้จะเกิดขึ้นได้เนี่ย Key เขาเรียกนะ Key success <laughs> อะไรนะ ปัจจัยที่จะทำให้มันเกิดขึ้นได้จริงเนี่ย มันก็เริ่มต้นเริ่มต้นจากสินค้าก่อนเลย อันนี้ผมก็ฟังท่านประธานจอร์จมา <laughs> ว่าเออ มันน่าจะจริงนะฮะเพราะว่า จากประสบการณ์ผมเนี่ย ถ้าสินค้ามัน ไม่เป็นไปตามเนี่ย ระบบมันเกิดยากฮะ สินค้าต้องเป็นยังไงฮะก็คือหนึ่ง มันต้องจำเป็น เป็นสินค้าจำเป็น จำเป็นยังไงฮะจำเป็นต่อร่างกายอ่ะ ผมเข้าตรงประเด็นเลยแล้วกันเพราะว่า ว่าธุรกิจโอเคแฮปปี้โดยมี บี ออย เป็น ตัวนำเนี่ย ถามว่าโอเมก้าสามหกเก้าจำเป็นไหมมันจำเป็น ก็เดี๋ยวข้อมูลก็ค่อยศึกษาไปว่าจำเป็นยังไงคือร่างกายจำเป็นโดยเฉพาะโอเมก้าสามเนี่ยร่างกายจำเป็นแต่สร้างเองไม่ได้ต้องกินมันเข้าไปนะ ฉะนั้นถ้าหนึ่งสินค้าจำเป็น แล้วก็ สินค้าตัวเนี้ยมันดีจริงไหมคือคือดีดีดีจริงไหมก็คือว่า โอเค เป็นธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีผลเสียต่อสุขภาพแล้วก็ มีผลลัพธ์ สรุปแล้วคือจำเป็นดีมีผลลัพธ์ และ สำคัญสุดเลย ต้องไม่แพง เพราะว่าถ้าถ้ามันแพงนี่ คนทั่วไปเข้าไม่ถึงนะฮะ ก็เหมือนรถเบนซ์กับรถโตโยต้า คือไปถึงปลายทางเหมือนกันแต่ว่า ถ้า ไม่มีตังก็ซื้อรถเบนซ์ไม่ได้ประมาณนี้ฮะ เพราะนั้นโอเควันนี้ผมจบ เอ่อ ตรงจุดนี้ก่อนคือว่าจุดเริ่มต้นของการสร้างระบบ ที่จะเขาเรียกอะไรฮะผมโอเคถ้าพูดให้เพื่อนๆหรือชาวบ้านเข้าใจง่าย เหมือนกับเรากำลังสร้างท่อสร้างท่อน้ำประปา ตอนสร้างใหม่ๆเนี่ยเราไม่ ยังไม่ได้ใช้ น้ำหรอกเราก็ต้องไปหาบน้ำมา แต่เมื่อวันหนึ่ง จะกี่วันกี่เดือนก็แล้วแต่เนี่ยเมื่อ เอ่อระบบการส่งน้ำประปา สำเร็จเนี่ย เราก็สามารถเอ่อใช้น้ำได้ จากแหล่งกำเนิดมาถึงบ้าน ไหลต่อเนื่องเลย ตราบใดที่น้ำไม่หมด แต่ถ้าหาบน้ำเนี่ยบันไดแรกเราหมดเราก็หาบไม่ไหวนะฮะเพราะฉะนั้น การ ที่ตัวผมไลฟ์อยู่ยังไม่สะดวก <laughs> ขอบคุณครับ การที่ ระบบ เอ่อท่อน้ำประปาที่เราจะสร้างขึ้นมาในหมู่บ้านเราเนี่ย มันจะทำงานได้สำเร็จเนี่ยโอเค ผมว่าจุดเริ่มต้นก็มาจากเนี่ยฮะ ไอ้น่ะ โอเคผมกำลังเปรียบเทียบสินค้าเป็นน้ำ ก็คือว่าโอเคกลับมาเรื่องสินค้าว่าผมว่ามันต้องมาเริ่มต้นจากสินค้าก่อนเลยว่าสินค้ามันจำเป็นไหม แล้ว โอเคมันจะพอมันจะเป็นแล้วเนี่ยมันดีจริงไหมดีจริงไหมคือว่าเป็นภัยต่อการบริโภคไหม อันนี้ก็ นั้นถ้ามันเป็นออร์แกนิกเป็นธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราไม่เคยแพ้สารสกัดที่เรา กินอยู่เราไม่เคยแพ้เราก็จะไม่แพ้เพราะฉะนั้นโอเคมันจำเป็นมันดีแล้วก็เห็นผลลัพธ์ และที่สำคัญคือต้องไม่แพงคือทุกคนเข้าถึงได้โอเค วันนี้ผมขอ จบที่ตรงนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยว ไลฟ์คราวหน้าผมจะมาต่อว่า นอกจากเรื่องตัวผลิตภัณฑ์แล้วเนี่ย คราวหน้าก็คงจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง ก็คงหลายๆเรื่องฮะที่ว่าจะทำให้เราสามารถสร้างระบบ เครือข่ายผู้บริโภคเนี่ยขึ้นมาได้จริงๆ จากคนธรรมดาธรรมดาเหมือนผมเหมือนท่านเนี่ยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเที่ยวหน้าก็คงมาพูดถึงอะไรนะ มี มีเรื่องสินค้าแล้วก็ต้องมีเรื่องเอ่อ ระบบระบบให้แผนแผนธุรกิจหรือแผนการตลาดที่จะทำให้เกิดระบบ แล้วก็ เรื่องความมั่นคง มุม mindset หรือมุมมองเรื่องความมั่นคง เทียบระหว่างบริษัทจดทะเบียนร้อยล้าน กับบริษัทจดทะเบียนหนึ่งล้านเนี่ยถ้ามองในแง่ทุนจดทะเบียนโอเคแน่นอนร้อยล้านมันมั่นคงกว่า แต่ถ้าความความมั่นคงในแง่ของ การคงอยู่ของระบบ ความยั่งยืนถาวรของระบบเนี่ย ถ้าทุนจดทะเบียนร้อยล้านแต่ว่า แผน ไม่ realistic หรือว่าเป็นไปได้ยาก กับทุนจดทะเบียนหนึ่งล้านแต่ว่า แผนสามารถโตได้ธรรมชาติอะไรเงี้ย อันอาจจะมั่นคงกว่ากัน ก็วันนี้คงจบคร่าวๆเท่านี้ก่อนนะครับผมไปกี่นาทีแล้วเนี่ย โอ้เกือบชั่วโมงพอดี ก็มีผู้ชมเข้ามา ทั้งผ่านมาผ่านไปก็แปดสิบเก้าท่านตัวเลขสวยครับ มีผู้ติดตามใหม่หนึ่งท่านโอ้ ผมใกล้จะบรรลุเป้าหมายเจ็ดแล้วครับเพราะว่าเป้าหมายตอนนี้ผม เอ่ออยู่เป้าหมายที่หกไม่ไม่ใช่เอ่อก็ ผมอยู่ขั้นที่หกของการขึ้นไลฟ์มา หลายเดือนแล้วครับ โดยที่ว่า จะผ่านไปถึงขั้นที่เจ็ดได้ก็คือต้องมีผู้ติดตามใหม่ระหว่างไลฟ์อยู่เนี่ยสามคนขึ้นไป ในเจ็ดวันซึ่งผมเหลืออีกสามวันได้มาสองท่านละ ก็เดี๋ยว อีกสอง สามวันนี้ เพื่อนใหม่ๆก็เข้ามาติดตามผมหน่อยนะกันนะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆที่อุตส่าห์ รับชมรับฟัง ผมต้อม Apisit เดี๋ยวเที่ยวหน้ามาต่อกันเรื่องเกี่ยวกับ การสร้าง ระบบ ที่เราทำให้เรามี passive income ได้อย่างแท้จริง จากเครือข่ายผู้บริโภคนะครับ แล้วก็ใครที่มีภาพลบเกี่ยวกับ ธุรกิจขายตรงเครือข่ายเนี่ยผมอยากให้ลองเปิดใจดูเพราะว่า จริงๆแล้วมันเป็น สิ่งถูกกฎหมายแต่ว่า มีคนเอาไปบิดให้มันผิดนะครับ แล้วก็ ถ้า ทุกคนเข้าใจเหมือนที่ผมเข้าใจเนี่ยก็จะมองมันออกว่าอันไหนถูกอันไหนผิดนะครับ แล้วเราก็ มาสร้างระบบที่ถูกต้อง กัน เพื่อที่ว่าอย่างน้อยเนี่ยมันก็ทำให้ เขาเรียกอะไรนะ ผมชอบสโลแกนอันหนึ่งจากเอ่อ อันนี้ฟังมา ก็เอามาจากท่านอาจารย์วิวัฒน์ สัญญกำธรอาจารย์ยักษ์นะฮะ ทางมูลนิธิเครือข่ายธรรมมูลนิธิกสิกรรมธรรมชาติ ดูสิลืมอะไรผมจะพูดว่าอะไร เออ ดูสิผมลืมประโยชน์เลยว่าจะจบท้ายด้วยประโยคนี้ลืมเสร็จเลย แม่วัยกลางคนเป็นซะอย่างเงี้ย อะไรนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวนึกได้คราวหน้าผมมาบอกมาเฉลย <laughs> โอเคครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากครับ สวัสดีครับเท่านี้ก่อน